ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวที่สูงที่สุดของ Olympiapark นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่าชมวิวได้ทุกมุม ของ สวนแห่งนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นสนาม ฟุตบอล ก็จะมีทะเลสาบ Olympiapark เขากำลังเล่น windsurf อยู่ข้างล่าง ข้างล่างวันนี้ก็จะมีงานด้วยนะคะ งาน Summer Fest ค่ะ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นตึก BMW นะคะ ก็มีหอคอยโอลิมเปียที่มองเห็นไปด้านหน้านี้ ก็นี่ก็เป็นด้านล่างสวนแห่งนี้ใหญ่มาก ถ้าเดินรอบก็ หลายสิบกิโล เนี่ยค่ะ เดินขึ้นมากว่าจะมาถึงเนินตรงนี้ข้างบน ด้านนู้นก็จะเป็นใจกลางเมืองมิวนิกนะคะ มองไปไกลก็จะเห็นยอดของ แถวย่านโอเดออนพลัส แล้วก็ ฟรอนเคียเชอร์ก็คือโบสถ์หัวหอมตรงใจกลางเมืองมิวนิกค่ะ Hast du schon fotografiert hier von dieser Seite?
Nein.
Bitte, mach mal von dieser Circle. ด้านล่างก็จะเป็นที่แสดง ละครสัตว์ค่ะ หลังคาแดงๆข้างล่างนู้น คุณพ่ออยู่ไหนคะพี่อ๋อ คุณพ่ออยู่นู่น บายบายแต่เมื่อ <laughs> หรือไอ้บายบายแต่เมื่อ <laughs> เหนื่อยเฮ้ย เนอะนุกิอ่างกรมกรมนู้นเนี่ยตอนแสดงละครสัตว์ Ja, Frauenkirchen จ้ะ นี่กลางกลางเมืองชันเมือง นู่นน้องโมเมน ฮะ เออเคยพนมมังกรอยนะแดงตูโมนู้นกามิชแดงตูโมนะ แล้วชลอสไอปราสาทนี่ไอลินเดอร์โฮมน่ะเคยพนมอ่ะชายชายนะมือเคยอ่ะ มือตูนใจยังเบียดอ่ะ พนมเองตูนะ แอลอ่ะทึกเขาแอลอ่ะ ก็เองตุก่อนอาทิตย์ไปมุนนะจ้ะเต้ไงเศร้าไปมุนจ้ะ นู่นภูเขาแอลไกลๆลิบๆน่ะแล้วก็โบสถ์สองอันที่เราไปเดินกันในเมืองน่ะที่เราชอบไปเดินกันน่ะโบสถ์สี โบสถ์หัวหอมสีเขียวๆข้างบนน่ะโบสถ์คู่น่ะ อันนี้ตากล้องประจำตัวนะคะ สวยไหมคะ